ประเด็นที่หลายคนนะครับฟังเงี่ยหูฟังอยู่นะครับก็คือว่าหลังจากที่คุณโบ TK
ค่ะ
ไปให้สัมภาษณ์เมื่อสื่อคืนนี้กับผู้สื่อข่าวแล้วก็ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นนทบุรีแล้วเป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หลายคนก็เงี่ยหูฟังอยู่นี่นะแต่ปรากฏว่ากระแสข่าวนี้เปลี่ยนไปแล้วครับตอนนี้นะ
ค่ะ ใช
กรบนะค่รับจากคุณแม่ไปออกรายการโทรทัศน์นี่นะ ฟังอีกรอบนึงนะครับสำหรับ โบ TK ถามว่าโบ TK เป็นใครครับนี่นะก็เป็นคนที่นี่ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ โบ Triumph Kingdom ค่ะ
เธอ เป็นนักร้องชื่อดังครับ
โบจอยซ์
โอ้ตั้งวงมาแล้วเมื่อก่อนนี่ครับแต่งตัวก็คือว่า dancing ไม่ต้องห่วงเลยครับโอ้ยเป็นคนดังมากครับแล้วก็เธอนับถือศาสนาคริสต์ครับ
น่า รัก ๆเซ็กซี่หน่อย ค่ะ
ปรากฏว่าเหมือนกับพูดง่ายๆเป็นมัคคทายกนะครับที่ที่โบสถ์คริสต์นะใครก็แล้วแต่นะครับที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไปคริสต์นะเธอจะต้องเป็นคนดูแลเป็นคนที่เอ่อเอาใจใส่ทุกอย่างครับรวมทั้ง
ใช่ค่ะคอยดูแล ค่ะเรื่องคนเสียชีวิต จัดงาน งานแต่งงาน
เออ
หรือว่าใครที่จะมาขอความช่วยเหลือคุณโบอยู่ตลอดรับโทรศัพท์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ เออ ใช่ครับแล้วก็แตงโมก็ไปบ่อยก็เลยจนสนิทสนมกันนะครับเพราะฉะนั้นด้วยความสนิทสนมมันก็เลยมาเกี่ยวข้องเป็นเพื่อนสนิทกันอีกคนนึง
ใช่ค่ะสนิทกันสนิทกัน ค่ะ
หลังจากที่คุณโบ TK
เนี่ยทนายนั่ง
ปรากฏเป็นข่าวนะครับแต่ก่อนหน้านี้ไปอยู่ที่อู่เรือที่วันเกิดเหตุ เอ็น บี ซี นี่นะที่ไปด้วยนะครับคุณกติกก็มานะครับมายกมือไหว้แล้วออกมาจากรถนี่นะตามภาพที่ปรากฏขอย้อนให้ฟังนี้ให้ดูนิดเดียวครับนี่นะคุณกติกก็เดินมาครับถือโทรศัพท์มือถือมาด้วยคุณโบก็ออกมาจากรถนะครับคุณโบนี่ใส่เสื้อสี
ค่ะ นี่ค่ะวันนั้น
นี่เหลืองๆนี่เองครับคุณกติกก็ยกมือไหว้สุดท้ายก็ชี้กันไปทางโน้นแล้วก็เดินไปทางโน้นเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นบุคคลแรกๆนะครับที่มาถึงที่ท่าเรือเอกชนวันนั้นนี่ครับถือว่าเป็นประจักษ์สำคัญเป็นหลักฐานสำคัญแต่ปรากฏว่าคุณโบนั้นเงียบตลอดครับไม่เคยพูดอะไรออกมาเลยจนกระทั่งตำรวจสภ.นนทบุรีเรียกคุณโบสุรัตนวดีภัทรธนุกูลนะครับหรือโบไทอัมคิงดอมนี่นะ
ค่ะ
มาสอบนะครับใช้เวลาประมาณสักหกชั่วโมง แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ก็ท่านผู้ชมก็ผมคิดว่าคงจะรู้ไปหลายคนแล้วล่ะครับแต่ขออนุญาตย้ำเฉพาะประเด็นนะ นะครับคุณโบออกมาบอกเลยนะครับบอกว่าได้รับโทรศัพท์จากกระติก ให้มาที่เกิดเหตุวันนั้นก็ไปครับ ไปถึงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนนี่นะเป็นเวลาที่แทบจะทราบข่าวนะครับเอ่อเป็นเวลาที่ทราบข่าววันนั้นอยู่จนกระทั่งถึงตีสามนะครับยอมรับเลยนะครับว่าเป็นคนที่นำตัวกระติกมาให้ปากคำด้วยนะจากนั้นวันที่เกิดเหตุนะครับยังขับรถของแตงโมไปส่งกระติกด้วยเพราะว่าตอนนั้นกระติกนี่ไม่ไหวแล้วว่างั้นนี่นะสภาพร่างกายจิตใจย่ำแย่ครับ แล้วก็คงจะได้มีการพูดคุยกันระหว่างการขับรถไปส่งหรือแม้กระทั่งลงจากรถเมื่อสักครู่ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรบ้างนี่ครับอันนี้เป็นสิ่งที่โบ TK เล่ามาแต่ปรากฏว่าโบ TK ก็เฝ้าสังเกตครับ อ่ามีคนสี่คนนะครับที่อยู่ในเรือลำนั้นไปออกรายการโทรทัศน์หรือไปให้สัมภาษณ์บางที่เธอก็บอกว่าโอ้โหเอ๊ะทำไมมันมันไม่เหมือนกับที่คุณกติกพูดกับวันนั้นล่ะ
ค่ะ อืม ใช่
เออมันมันมันไม่เหมือนกันนะครับสิ่งที่พูดเนี่ยนะ
แต่ก็บอกไม่ได้เดี๋ยวมันจะทำให้คดีเสียหายไป
เออ มันบิดเบือนไปหลายอย่างว่างั้นนะครับมันบิดเบือนไปหลายอย่างนะครับนี่เอาฟังก็ดูก็ได้นะครับที่ทางด้านทีมข่าวของเราสรุปออกมาให้ฟังนะครับว่าประเด็นที่เธอคาใจอยู่เช่นครับครั้งแรกที่กติกโทรมาเนี่ย
ค่ะ
เชื่อคำบอกเล่าของกติกทุกอย่างนะแต่เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุแล้วก็ฟังข้อมูลต่างๆกลับว่าข้อเท็จจริงแล้วก็บิดเบือนไปหลายอย่างด้วยแล้วทำให้เสียความรู้สึกกับตัวกติกนี่ครับแสดงว่าสิ่งที่พูดกันวันนั้นแรกๆไม่ใช่เหรอทนายความก็ไปด้วยครับเมื่อวานแถลงข่าวนี่นะเพราะฉะนั้นนักข่าวก็ไปถามต่อว่าไอ้สิ่งที่บอกว่าไม่เชื่อแล้วสิ่งที่บอกบิดเบือนมันคืออะไรเธอก็บอกกันนะครับบอกว่าเรื่องนี้ให้ข้อมูลกับทางทีมสืบสวนสอบสวนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยตั้งคำถามว่ารอวันนี้หลังจากที่เธอพูดวันนั้นแต่ประเด็นสำคัญก็คือไปอยู่ที่ตัวคุณแม่โอ้โหมันยิ่ง่สลับซับซ้อนยิ่งอะไรไปกันใหญ่เลยเนี่ยนะอันนี้ประเด็นแตกต่างกันครับเล่าให้ฟัง
ค่ะ ใช โอ้โฮ พลิกไปพลิกมา ค่ะ เมื่อวานตอนฟังคุณโบเนี่ยก็ยังลุ้นอยู่เลยว่า
อืมครับ
เออคุณโบดูมีความกังวลเนาะ
เออ
เพราะว่าเหมือนมาเปิดโปงหลายอย่าง
เออครับ
แล้วถามว่าทำไมคุณโบมาช้า ก็คุณโบบอกว่ารอทุกฝ่ายพูดให้จบ
เออ
รอคุณกติกพูดให้เสร็จก่อน
อืมครับ
ตัวเองจะมาสรุปจบทีเดียวนะคะ โอ้โฮ บางคนบอกว่าคุณโบนี่แหละ
เออ
เป็นคนพูดจริงเป็นคนรักเพื่อน
เออ
เป็นคนจะเปิดโปงตอนอวสานแล้วแหละ
เออครับ
พอดูไปดูมาก็จริงค่ะ แล้วคุณโบก็พูดเหมือนประมาณว่าตัวเองก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเหมือนกัน
อืม อื
อาจจะกลัวนู่นกลัวนี่แต่ก็ไม่ได้ยืนยันอะไรมาเดี๋ยวจะเสียรูปคดีนะคะ
มครับ เออ
พอคุณแม่มารับเงิน
อืม
สามสิบ ล้านนี่ทุกอย่างพลิกจริงๆ
อืม
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง